ทีนี้พอเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพอเรามี 2-3 ค่ายแล้วเนี่ย ฟูใจแล้วแหละว่ามี 2-3 ค่ายแต่ว่าปัญหาถัดมาคือแล้วเราจะจัดการมันยังไงอ่ะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าต่อมา 2-3 เส้นแล้วเนี่ย
เราจะกำหนดมัน
มันมีประโยชน์ยังไงก่อน
มันจะกำหนดยังไงว่า แล้ว
ตอนนี้เส้นนี้อีกตอนหนึ่งเส้นนึง
ตอนนี้จะไปเส้นไหนหรือว่าอะไรควรจะวิ่งเส้นไหนไอ้พวกเนี้ยมันคือก็เป็นอีกเรื่องนึง
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุขคุณครับ ท่านผู้ฟังครับปัญหาเรื่อง network เนี่ยเป็นปัญหาอะไรที่เรียกว่ามันสามารถแก้ไขได้จากง่ายไปจนถึงยากโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าจัดการยังไงนะครับแต่แล้วปัญหาเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับองค์กรที่มีขนาดกำลังโตทีเดียวเพราะว่าปัญหาพวกนี้พอเวลายิ่งคนใช้เยอะปัญหาก็จะยิ่งเริ่มเยอะ วิธีที่จะจัดการปัญหาเนี่ยมันมีวิธี เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมีวิธีดีๆมานำเสนอครับวันนี้ผมก็เลยเชิญคุณบอลมาช่วยเล่าเรื่องวิธีการจัดการเรื่องปัญหาพวกนี้ให้ฟังครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีครับพี่แม็ก
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณบอลช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ผมปอนชนาธิป อิ่มทองคำตำแหน่งผมเป็น Senior System Engineer โดยบริบทแล้วเนี่ยผมเป็น Pre-sale อยู่ที่บริษัท Fortinet ประเทศไทยซึ่งเรา background นิดนึงก็คือ Fortinet เนี่ยเราเป็นบริษัท Cyber Security ที่ให้บริการเรื่องของความปลอดภัยในระบบสารสนเทศเป็นหลักก็หน้าที่ของผมนี่ก็จะตั้งแต่สเกลเล็กไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ ดังนั้นเราก็จะเจอลูกค้ามากมายดังนั้นที่พี่แม็กพูดเมื่อสักครู่นี้ก็จะเอาสิ่งที่ผมเคยพบเคยเจอแหละมาแชร์ว่ามันมีตัวช่วยสำหรับองค์กรที่กำลังโตและกำลังเจอปัญหาพวกนี้ครับ
เล่าเรื่องเป็นเคสดีกว่าเอางี้คุณบอลก็คือ
ครับ ครับ
สมัยหนึ่งอ่ะผมเองก็ต้อง
ครับ
set up network ให้กับองค์กรนะ คือเรียกว่ามันถ้าเกิดว่าคนใช้ประมาณ 7-8 คนก็ต้องเริ่มคิดเรื่องพวกนี้แหละว่าฉันจะทำยังไงให้ทั้งหมดของ 7-8 คนเนี่ยใช้งานได้ วิธีการของผมอ่ะโอเคงั้นเราก็เอามีตรงไหนบ้างที่มันควรจะต้องมี access point เราก็มาวางเดาๆ
ครับครับ
เอาว่ามันควรจะต้องติดตรงนี้แหละเสร็จปุ๊บก็เอา access point ไปแปะแล้วก็เชื่อมสายแลนไปที่สวิตช์1ตัว แล้วก็เอาสวิตช์นั้นน่ะต่อกับ
โมเด็ม
โมเด็ม ADSL หรือว่าอะไรก็เดี๋ยวไม่ใช่ ADSL ละอินเทอร์เน็ตแหละเสร็จปุ๊บทีเนี้ย
ของ ที่เราไปเช่าเข้ามา
สักพักหนึ่งก็จะมีคนมาถาม ตรงเนี้ยมันใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ช่วยมาดูหน่อยซิว่าเพราะอะไร ทันทีทีนี้มันเป็น wireless ไปแล้วอะ เราก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าจะใช้ยังไง
ใช่
เริ่มต้นจากปัญหานี้ก่อน มันสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างครับ
จริงๆในมุมนี้ปัญหา เล็กๆเหล่านี้มันก็มีสาเหตุมาได้จากหลายมุม
อืม
เช่นนะครับเช่น สัญญาณ wireless ของคนที่บ่น
อืม
อยู่ในตำแหน่งที่สัญญาณมันไม่ดีแต่คนมันไม่ได้รู้ว่า IT
เออหรอผมเออ
บางทีก็จะบ่นแล้วว่าเอ้ยมันช้าแต่พอเราไปดูอ้อตรงนี้มันอับสัญญาณมาไม่ถึง
อืม
นี่ก็เป็นเรื่อง
แม้กระทั่งคนผมก็ใช้ไอทีมาผมเองยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนสัญญาณแรงหรือไม่สัญญาณไม่แรง
จริงๆเราก็จะดูที่ไอ้โลโก้ปล่อยสัญญาณ
อืม
wireless ที่
ที่มือถือก็ได้
device เราอะที่เราเกาะ wireless อยู่
ที่ device เราเออ
จะเป็นมือถือแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเราดูจากสัญญาณพวกนั้น
อ๋อโอเคมันก็จะมีสัญญาณไอ้ขีดสามเส้นน่ะรูปเครื่องหมาย Wi-Fi เนาะเออ
ใช่ ใช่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 
มันก็จะพอบอกได้บ้างช่วงนิดหน่อยว่ามันแรงหรือไม่แรง
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เป็นเคสเริ่มต้น
อืม
อีกอันนึงเมื่อกี้เราพูดถึง wireless
ครับ
มันก็จะมีพวกสายเหมือนกัน
อืม
เช่นอยู่ๆใช้งานปรินเตอร์ใช้ไม่ได้
อืม
ปริ้นกันไม่ได้เลยเมื่อเช้ายังได้อยู่เลยก็บ่นๆแล้ว
อืม ครับ
ปัญหาขององค์กรเล็กๆก็อ้าวก็มีคนรู้ไอทีไม่กี่คนก็ต้องไปงมไปหาบางทีก็ต้องรอถ้าคนไอทีไม่ว่าง
อืม
ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิกบางทีเป็นแค่สายแลนมันหลวม
อ๋อโอเค
ต่อไม่ติด
อืมแต่มันไม่เคยมีใครไปจับมันเลยนะอยู่ดีวันดีคืนดีมันหลวมอ่ะ
เรื่อง เราไม่รู้ไงว่า เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่มันก็เป็นปัญหาคลาสสิกอะบางทีเราไปก้มๆดูอ้าวหลวมนี่
เออ อืม อืม
จึกก็ได้แหละ
อีกเคสหนึ่งก็คือจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราเตอร์นี่ไอ
ครับ
access point ได้อยู่ตรงนี้นะเกือบเหนือหัวเลยนะ
ครับ
อยู่ข้างใต้มันอ่ะแต่ยังใช้เน็ตไม่ได้ อืม
ก็มีหลายเรื่องอีกเช่นยกตัวอย่างง่ายๆไอ้จังหวะที่ใช้ไม่ได้อะ
อืม
ที่บ้านผมก็เคยเป็น
ครับ
อยู่ๆขึ้น DNS error
เออ
อ้าวงงแล้ว DNS คืออะไร
อืม
ก็วิธีการคลาสสิกก็คือไป reboot
เอาไปเออ
เรา เตอร์ปัญหา
คิดอะไรไม่ออก
ใช่ reboot
เปิดปิดใหม่อืม
ใช่ ก็มันก็จะหาย
อืม
ก็อันนี้มันเป็นปัญหาจิปาถะที่มันเกิดขึ้นในระบบได้อย่างเมื่อกี้เรายกพี่แม็กยกตัวอย่างแค่ 7-8 คนแต่พอเป็นออฟฟิศที่มันเริ่มแบบมีเริ่มเป็น10คน15คน20 คน
อืม มีสามชั้นสี่ชั้นอะไรอย่างงี้อืมั
ใช่ ม นก็จะเริ่มทำให้ไอ้ปัญหาเล็กๆอ่ะก่อความกังวลใจการกวนใจในเรื่องบางเรื่องที่ณ moment นั้นบริษัทอาจจะอยากทำอะไรอยู่ก็ได้
อืมอ่ะตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วก็คือเริ่มองค์กรเริ่มใหญ่เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว
ครับ
วิธีการแบบบ้านๆที่ผมยกตัวอย่างไปนี้อาจจะเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อย work แล้วเรามีวิธีการจัดการปัญหานี้ได้ยังไงครับ
Go to the point ก็คือ เราจะแก้ปัญหาได้เราต้องเห็นก่อนว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
อืม
วิธีการที่ทำให้เห็นปัญหาก็คือปกติอุปกรณ์พวก access point กับสวิตช์อย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะไปดูมันยังไง
อืม
สมมติเราซื้อมาจากค่ายพวก provider ทั้งหลายที่เราไป ซื้อเข้ามาเนี่ยเขาจะตั้งเซตมา
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเข้าไปดูยังไง
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเข้าไปดูยังไงเนี่ยมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้เช่น ไปดูสถานะของพอร์ตว่ามันติดมันดับ
อืม อืม
ไปดู จำนวนของ client ที่เกาะอยู่ที่ wireless มากน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะพอตอบปัญหาพวกนี้ได้
ครับ อืม
ดังนั้นอย่างแรกก็คือต้องมีวิธีในการมองเห็น ถ้าภาษาในเชิง Enterprise มันจะเรียกว่า visibility
อืมโอเค
ต้องพอจะมองเห็นมันก่อนเราถึงจะได้เราจะต้องไปทางไหนก่อน
อืมแต่ว่าผมอะอย่างมากที่ผมเคยลองนะก็คือ เรามี สวิตช์เรามี access point
ครับ
ผมก็เข้าไปดูด้วยเปิดเว็บเบราว์เซอร์นี่แหละเข้าไปที่หลังบ้านของตัวสวิตช์
ครับ
มันก็จะมีให้ดูว่าอ๋อโอเคฉันมี access point 1 2 3 4นะ แต่ไอ้ปัญหาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยผมเองยังไม่รู้เลยว่า ไปดูตรงนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอืม
อันนี้ต้องเป็น step training นิดนึงอย่างน้อยเราต้องพอจะรู้มันหน่อยถ้าไปถึง
อืม
step ที่พี่แม็กถามนะ
ครับ
ถ้าเข้าไปดูได้แล้วแต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยอย่างนี้ก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันอย่างน้อยมันเข้าไปดูให้เป็นก่อนแล้วก็แนะนำว่าเราควรจะไปดูตรงไหนในตัวเริ่มต้นเช่น
อืม อา อืม
access point ที่บอกว่าเกาะกันกี่คนเนี่ยมันต้องไปดูที่หน้าไหน
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็มันก็จะพอจะรู้แล้วเอ้ยไปที่เมนูนี้นะ
ดูยังไงอะ อืม อ๋อมันต้องมีวิธีการแปลงความถามให้กลายมาเป็นสิ่งที่อยากจะดูก่อนถูกไหม
ใช่ ไม่ต้องไปรู้ทั้งหมดเพราะเราไม่ใช่
อืม
field นั้น
อืม
เราแค่รู้พอจะติดมือว่าช่วงเล็กๆสั้นๆเราจะทำยังไงให้มันไปต่อได้
คือแต่ละยี่ห้อก็คงมีรูปแบบการดูไม่เหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
ถูกไหมแล้วก็
ไอ้รูปแบบช่างมันเพราะว่าคงจะใช้วิธีการเดียวกัน
แต่เราก็เข้ามาดูว่าอ๋อโอเคอย่างน้อยๆถ้าเกิดปัญหาว่าเอ๊ะ ทำไมเริ่มต้นช้าอย่างน้อยก็ไปดูว่า access point ตอนนี้มีคนมาเกาะกี่อันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ แล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อกี้เราคุยกันมาเนี่ยมันจะมีอยู่2ชิ้น3 ชิ้นมี
ครับ
access point ที่เป็นตัวปล่อย wireless มีสวิตช์ที่เป็นตัวเสียบสายแลน
อืม
แล้วทั้ง2อันเนี้ยก็จะกลูกันเข้าไปที่เราเตอร์อินเทอร์เน็ต
อา
ตอนนี้มันมีอยู่3ชิ้น
อา
ดังนั้นปัญหาคลาสสิกอันหนึ่งก็คือเวลาดู access point ก็ดูที่หนึ่ง
อืม
สวิตช์ก็ดูที่หนึ่ง
เออใช่
แล้ว
<chuckles>
เราเตอร์ก็ดูอีกที่หนึ่ง
อืมยิ่งถ้ามี access point อยู่20ตัวนะ
ใช่
เออ
ก็ต้อง
คือวิ่งเข้าไปดูทีละอันทีละอันเออ
แล้วยังไงล่ะ ใช่อันนี้คือปัญหาคลาสสิก
<chuckles> ครับ
ดังนั้นถ้าไอ้เรื่อง visibility ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยถ้ามันมีสักภาพหนึ่งมันซูมเอาขึ้นมาแล้วเห็นทั้งภาพ
อืม
มันก็น่าจะทำให้คำถามที่พี่แม็กถามผมเนี่ยเวลาเข้าไปดูมันก็อ้อจริงๆไม่ได้เป็นที่ wireless หรอก
อืม
เป็นที่สายแลนต้นขั้วมันหลุดทั้งยวงนี้เลยไปด้วย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ก็เป็นไปได้
คือพอเราไปดูปัญหาหน้าที่หน้างานเราจะดูไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนาะ
ใช่เพราะมันมีหลายจุดไปหมด
อืมแต่ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีที่ทำให้เห็นภาพโดยรวมของทั้งองค์กรได้ก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ ใช่ใช่
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากเอามาแชร์ในวันนี้
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องที่อยากจะชวนพี่แม็กคุยก็คือจริงๆไม่ใช่แค่
ครับ
business หรอกบ้านผมบางทีก็มี requirement พวกนี้เหมือนกันมีความต้องการพวกนี้เหมือนกัน requirement บางทีเราเช่าอินเทอร์เน็ตอยู่เจ้านึง
อืม อืม
เราก็ใช้ของเขา happy ดีนี่แหละแต่ไอ้วันดีคืนดีบางช่วงเขาดันอืด
ครับ อืม
เราก็จะเกิดปันใจ เราน่าจะมีอีกสักเส้นหนึ่งอีกสักค่ายหนึ่งมาทำงานด้วยกันผมว่าใน
อีกสักเจ้าหนึ่ง อันนี้เคสนี้ผมเจอบ่อยก็คือแต่ว่าเคสนี้ไม่ใช่แบบของคุณบอลนะก็คือเซิร์ฟนี้คนในองค์กรนั่นแหละแต่พอคนในองค์กรเยอะขึ้นเงี้ย
ไม่พอ
ท่อที่ไปต่อเราเองก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายในท่อที่มันแบบว่าราคาแพงเนาะ เราก็เลยงั้นเพิ่มอีกเจ้าละกันเพิ่มอีกเส้นหนึ่งละกันอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะกระจาย load
ทำให้มันพอกับความต้องการ
ทำให้พอความต้องการอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่เมื่อกี้เราคุยกันถึงไอ้ตัวข้างหลังของคนใช้ขององค์กรเราเองละก็คือตัวกระจายสัญญาณไวเลสไร้สายกับตัวสวิตช์ตอนนี้เรากำลังขยับไปคุยตัวหน้าสุดละก็คือตัว
ครับ อืมอืม อืม สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ใช่ทีนี้พอเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพอเรามี 2-3 ค่ายแล้วเนี่ย
อืม
ฟูใจแล้วละว่ามี 2-3 ค่ายแต่ว่าปัญหาถัดมาคือแล้วเราจะจัดการมันยังไงอ่ะ
อืมคุณรู้หรือเปล่าว่าต่อมา 2-3 เส้นแล้วเนี่ย
เราจะกำหนดมัน
มันมีประโยชน์ยังไงก่อน
มันจะกำหนดยังไงว่า แล้ว
ตอนนี้เส้นนี้อีกตอนหนึ่งเส้นนึงอืม
ตอนนี้จะไปเส้นไหนหรือว่าอะไรควรจะวิ่งเส้นไหนไอ้พวกเนี้ยมันคือก็เป็นอีกเรื่องนึง
อืม อืม ผมเคยทำแล้วสุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นว่าเราใช้วิธีเป็น backup เอาคือกลายเป็น ใช้เส้นนี้เป็นหลักถ้าเส้นนี้ใช้งานไม่ได้รอให้ตายก่อนถึงจะไปใช้อีกเส้นหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าจัดการดีๆมันสามารถ
รอให้ตายก่อน
utilize ทั้งหมดเนี่ยได้พร้อมๆกันเนาะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจริงๆเรื่องนี้ถ้าเราเป็นคนจ่ายเงินเองอ่ะเราจะรู้สึกไม่อยากให้เป็นท่านี้
อืม อืม
เราจะรู้สึกเสียดายไอ้เส้นที่นอนรออยู่เฉยๆมันน่าจะมีอะไรไปวิ่ง
เออใช่ มีสักหน่อยนะ
ใช่
จ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ดังนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ในมุมของ Enterprise ก็คือองค์กรเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเรื่องพวกนี้จริงๆ
อืม อืม
EP ก่อนนี้ก็จะมีพูดถึง keyword พวกนี้มาเหมือนกันก็คือ SD-WAN
SD-WAN อืม
SD-WAN คำว่า SD มันคือ Software Define
อ๋อโอเค
เอาซอฟต์แวร์มาช่วยคิด
ครับ
มาช่วยจัดการให้เราหน่อยว่าเวลาที่เรามีลิงก์อินเทอร์เน็ตหลายๆลิงก์เนี่ยมาช่วยเราหน่อยช่วยจัดการให้เราหน่อยว่าณเวลานี้ควรจะเอาอะไรออกเส้นไหน
อืม
ไม่ต้องรอให้เขาตาย ถึงค่อยไปเปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะมาช่วยตอบโจทย์การที่เรามี อยากได้หลายๆลิงก์แล้วไม่รู้จะทำยังไงให้มันทำงานอัตโนมัติก็
อืม
SD-WAN จะเข้ามาช่วย
อืมแต่แล้วสมมุติว่าถ้าอยากจะทำแบบเนี้ย
ครับ
เราจะเริ่มต้นใช้ SD-WAN ได้ไงคือผมอ่ะจะเริ่มต้นจากแค่ว่าอ๋อโอเคฉันมีสวิตช์นะ สวิตช์ตัวเนี้ยมันรองรับWAN ได้ มากกว่าหนึ่งเส้นผมเริ่มต้นจากฮาร์ดแวร์แบบนี้เป็นวิธีการเริ่มต้นที่ถูกหรือเปล่า
ก็ถูกจริงๆเป็น concept ที่ถูกต้องคือผมกำลังคิดเผื่อคนที่ ยังไม่ได้รู้ในเทคโนโลยีพวกนี้มากนักดังนั้นเมื่อกี้พี่พูดถึงสวิตช์งั้นเราคุยกันด้วย3ก้อนเพื่อให้ทุกคนจินตนาการภาพออก
ครับ
ว่าใน topic วันนี้เราคุยกันถึง3เรื่อง
อ่า
เรื่องแรกคือ Access Point ตัวปล่อยสัญญาณไร้สาย
อ่า
ตัวที่2คือ Switch
ครับ
เป็นตัวเสียบสายแลนเป็นสาย
อืม อืม
แล้วก็ทั้ง2ชิ้นนี้มันจะเสียบไปถึงตัวหน้าบ้าน
อืมตัวอินเทอร์เน็ตเราเตอร์
ใช่ ใช่ดังนั้นเราจะคุยกันที่เรื่องแรกก่อนก็คือเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยทำให้เราใช้ลิงก์หลายๆลิงก์ได้แบบอัตโนมัติ
ครับ อืม
ไอ้ตัวนี้เรียก SD-WAN
อืม
ซึ่งไอ้กล่องนี้มันมีหลายค่ายในตลาดในปัจจุบัน
ครับ
ความสามารถของเขาก็อยู่ที่พอร์ตเลยตอนที่เราไปเลือกซื้อเราก็ไปดูก่อนว่าเรากะว่าจะมีสักกี่ค่าย
อืม อืม
ในประเทศไทยมี5เจ้าเราจะมี5เจ้าเลยเงี้ยก็นับพอร์ตก่อนเอาให้พอเอาให้พอ
มีใครทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ยังครับ <laughs> พูดไปเผื่อ <laughs> พูดไปเรื่อย <laughs>
อืม แค่เพิ่มอีกแค่เพิ่มเจ้าหนึ่งสองเจ้าก็ดูแลยากเหมือนกันแล้วนะเออโอเค
ใช่ใช่ ก็เรื่องแรกก็คือ
แต่ว่าเราก็มีให้เราอุ่นใจอ่ะ
นับก่อนว่าเราจะมีกี่เจ้าจะได้นับพอร์ตถูก
อืม
พอนับพอร์ตเสร็จแล้วปุ๊บอุปกรณ์ SD-WAN ที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็ไปเลือกช้อปปิ้งกันเอา
ครับ อืม
แต่ละค่ายเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาก็แชร์ไว้เป็นข้อมูลในคลิปนี้ว่าอะไรบ้างที่เราจะควรจะพิจารณาเพื่อให้เทคโนโลยีนี้มันมาช่วยเรา
อืม
ก็อย่างหนึ่งที่เราต้องการเช่น เขา SD-WAN มันต้องช่วย ในการเลือกเป็นแอป
เลือกเป็นแอปพลิเคชันเอา
พอเมื่อกี้พี่แม็กแชร์ว่าพี่แม็กรอให้เส้นหนึ่งตายถึงจะไปทั้งเส้นอันนี้มันแบบยกเส้นเลย
เออใช่ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นเลือกเป็นแอปนั่นหมายถึงเราเลือกได้ว่า
ว่าตอนนี้ใช้ Google อยู่นะตอนนี้เราใช้
ใช่
Apple อยู่นะอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใช่อย่างเช่นนะครับเราใช้ถ้าเป็น YouTube ไปออกเส้นนี้
อืม อืมโอเค
แล้วก็
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
พ
YouTube เส้นนี้โอเคมีสองเส้น
อ ใช่
เส้นที่แบบว่าไร้สาระก็ใช้เส้น
เส้นที่
ธรรมดาหน่อยเออ
ใช่
เส้นงานก็เอาเส้นราคาแพงหน่อยอืม
ใช่ใช่
อืม
อย่างเงี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ SD-WAN มันควรจะให้ประโยชน์กับเรา
ครับ
ไม่ใช่การมา manage แต่เป็นทั้งเส้นมันเหมือนยกขโยงเกินไป
อืม อืม
พอเมื่อกี้เราช่วยมันช่วยเราเหวี่ยงเรื่อง YouTube ได้ละ
ครับ
ไอ้ SD-WAN มันต้องช่วยเราต่อได้ว่าถ้าสมมติไอ้เส้นที่ YouTube มันเคยไป
อืม
แล้วมันไปไม่ได้ มันต้องเก่งพอที่จะพากลับมาแล้วมาดูว่าเส้นมีเส้นไหนเหลืออยู่บ้างแล้วพาไปเส้นที่เหลือ มันจะทำให้เรายังใช้ YouTube ต่อได้แบบอัตโนมัติ
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอินเทอร์เน็ตสองเส้นอ่ะเออเส้นหนึ่งเป็นเส้นเจ้าเขียวแล้วกันนะเออเออบ้านเขียวเอออีกเส้นหนึ่งเป็นเจ้าแดง
บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว ครับ
เสร็จปุ๊บเราบอกว่าเออเออเอา YouTube ไปเจ้าแดงแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าถ้าเส้นหนึ่งเส้นตายให้มันวิ่งไปอีกเส้นเขียวแต่ว่าตอนเนี้ยเราเริ่มเออผมมีคำถามสงสัยว่าอ้าวตอนแรกมันคุยกับเจ้าแดงอ่ะ
เจ้าแดงมีปัญหา
YouTube ก็รู้จักเราว่าจาก IP ของเจ้าแดง ตอนนี้พอไอ้เจ้าแดงตายปุ๊บมันวิ่งมาหาเจ้าเขียว YouTube มันจะรู้จักเราได้ยังไงเพราะว่า เจ้าเขียวมันก็คนละ IP กันนี่
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการจัดการเส้นทางถ้าเป็นภาษาเทคนิคมันเรียก
อืม
routing
routing อืม
ไอการจัดการ routing เนี่ยผม มัดมันรวมเป็นก้อนแล้วบอกว่าให้ SD-WAN เป็นคนจัดการให้ ดังนั้นไอสิ่งที่พี่แม็ก
เออ
กังวลเมื่อสักครู่นี้ก็เดี๋ยว
อืม
SD-WAN มันจัดการให้มันจะพา คนที่ต้องการออก YouTube บ้านแดงเมื่อกี้เนี้ยกลับมาออกบ้านเขียว
อืม อืม ได้อย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้วอัตโนมัติแล้วก็ทันทีที่บ้านแดงกลับมาปกติ
อืม อืมก็กลับไปบ้านแดงใหม่
ใช่ไอ concept คำว่า software define ซอฟต์แวร์มันจะพากลับไปที่ที่เดิม
อ๋อโอเค
แต่เพิ่มนิดนึง
อืม
เพื่อให้ไหนๆจะได้จบพอยนี้ไปเลย มันไม่ใช่แค่ว่าต้องรอให้เส้นบ้านแดงตาย
อา
ไอ้เทคโนโลยี SD-WAN ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
หลายๆค่ายเลยทุกๆค่ายเนี่ยเขาจะไม่ได้วัดผลแบบรอให้ตาย
อืม
เขาจะวัดผลจากความหน่วงความช้าได้เลย
อ๋อถ้าเริ่มช้าปุ๊บก็เปลี่ยนแล้ว
ดัง ใช่ซึ่งไอ้ช้าเนี่ยมันก็อยู่ที่เราที่เป็นเจ้าบ้านแหละว่าช้าแค่ไหนถึงจะสลับ
อืมมันทำได้ถึง level นั้น
ใช่ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเรารอตายถ้ารอตายมันคือรอทั้งเส้นแต่เดี๋ยวจังหวะเนี้ย
อืม อืม อืม
มันเก่งกว่านั้นแหละมันสามารถดูความช้าความเร็วแล้ว
อืม
เรา cut off มันได้
อืม
ว่าตอนไหนถึงจะเริ่มสวิตช์
โอ้โฮเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตนานสมัยก่อนผมต้องทำแบบท่าที่คุณบอลบอกเลยก็คือรอข้างใดข้างหนึ่งตายไปก่อนเออถึงตอนนั้นคือก่อนจะตายอะมันมีอาการแล้ว
ใช่ รอให้ตายก่อนใช่ อา
ว่าเออมันเริ่มจะช้าๆแล้วคนก็จะเริ่มโทรมาบอกแล้วโอ้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วเออเริ่มจะโวยวายแล้วอ๋อโอเคมันตายไปต้องรอไปแล้วก็บูตมาใหม่
ใช่ ใช่ แล้วเราก็ อา ใช่ ใช่ดังนั้นไอ้อันเนี้ยมันก็จะมาช่วยฝั่งหน้าบ้านแล้ว
อืม
ทำให้ business ของเรามันเดินต่อได้จากการที่เรา
ถ้าคุณเริ่มต้นมีคน50คน60คนขึ้นไปแล้วไม่อยากจะใช้เส้นราคาแพง
ครับ
ก็ใช้เส้นราคาถูกหลายๆเส้นมา ช่วย
ครับ
ชีวิตขององค์กรได้ถูกไหมอืม
ครับ ครับใช่แล้วก็แชร์แบ่งปันกันแล้วกันในเพราะว่าผมเองก็อยู่ใน
อืม
industry นี้อยู่แล้วดังนั้นในต่างประเทศเองแม้แต่องค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็มีไอเดียลักษณะนี้มาลดค่าใช้จ่ายขององค์กรเหมือนกัน
ครับ อืม
โดยการที่ไปหา ADSL มาปลั๊กแล้วก็ใช้เทคโนโลยีอย่างเงี้ย
อืม
มาช่วยในการ manage มันสามารถลด ค่าใช้จ่ายจากหลักหมื่นมาเป็น หลักพัน
เมื่อกี้นี้คุณบอลบอกว่ามี3ส่วนนะเราพูดถึงส่วนหน้าบ้านไปแล้ว
หน้าบ้านจบไปแล้ว
อ่ะอันนี้ถัดไปเป็นส่วนของสวิตช์ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
สวิตช์กับฝั่ง Access Point ร่วมมาเลยความเกี่ยวข้องของเรื่องนี้ก็คือเราคุยกันว่าเวลาปัญหามันเกิดอ่ะอย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่างแค่3ชิ้นเอง
อืม อืม
เวลามันเกิดเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปเริ่มตรงไหน
ครับ
ดังนั้น มันก็จะมีเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มันสามารถทำให้เราเห็นภาพรวมทั้ง3ชิ้นเนี่ยในภาพเดียวกัน
อืม
มันก็จะเป็นคำว่า visibility เมื่อกี้ที่ผมเกริ่น
ครับ
มันทำให้เราเห็นว่าหน้าบ้านจัดการยังไงอยู่
อืม
แล้วก็พอกลับมามองหลังบ้านเราเห็นว่าสวิตช์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันเสียบสายแลนไปแล้วกี่พอร์ต
อืม
เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้สวิตช์เราซื้อมา24พอร์ต48พอร์ตเนี่ยเราใช้ไปแล้ว20พอร์ตนะ
อืม
แล้วตอนนี้มันติดมันดับอยู่
ไอ้พอร์ตที่ว่าเนี่ยถ้าวางแผนดีๆเราจะรู้ว่าพอร์ตเนี่ยเป็นของชั้นอะไร area อะไรถูกไหมเออ
ใช่ และไอ้การมองเห็นมันเห็นถึงเลเวลนั้นได้เลยนะ
ครับ
ว่า พอร์ตเนี้ยมันคือชั้น 3 ของออฟฟิศเรา
อืม อืม ครับ
ชั้น2ของออฟฟิศเราถ้าเรามีการวางแผนลึกไปกว่านั้นเป็นห้องหน้าห้องหลังอย่างเงี้ยมัน
อืม อืม
ได้หมดเลยจากคำตั้งต้นคือ visibility ครับกระเถิบต่อไปเลย
อืม
ถึง access point เมื่อกี้สายแลนมันเรานับตามเส้นที่มันเสียบ แต่พอมาเป็น access point เนี่ยเราก็ต้องมันไร้สายแล้วเรามองไม่เห็นสายแล้วเราก็ต้องไปดูพวก ค่าสัญญาณเอาว่ามันแรงมันต่ำไอคนดูไม่เป็นเนี่ยมันก็คงอ่านค่ารายละเอียดไม่ได้หรอก
ครับ อืม อืม
เราต้องการ visibility คือกราฟ
อ๋อ โอเค
มีกราฟมาให้ว่า เรามองกราฟออกอะแต่เราไม่ต้องไปเข้าใจหรอกว่าไอ้รายละเอียดเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเราดูกราฟออกว่าอ้อช่วงนี้สัญญาณมันตก
อืม ครับ อืม
แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ฝั่งของ wireless จะช่วยก็คือ access point มันมีคนใช้อยู่กี่คนเพราะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเราเข้าไปดูแล้วดูว่าอ๋อตอนนี้ในห้องมีกันอยู่ 7-8 คน มี access point อยู่2ตัวแต่มันลุมกันที่ตัวนี้อย่างเดียวก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหา
อืม จริงๆตอนทำ network ให้ที่ออฟฟิศก็โอ้ปัญหาเรื่องพวกเนี้ย เยอะมากแล้วเราเองก็ไม่แน่ใจว่าจะไปนั่งวิเคราะห์มันยังไงนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ถึงจะบอกว่าดูหลังบ้านได้แต่ว่าหลังบ้านก็ใช่ว่าจะดูได้ง่ายๆนะแล้วแต่บางทีมันก็มีแค่เป็นกราฟเป็น table ไม่ใช่กราฟเป็น table อย่างเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่อยู่ในตารางนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยอืม
ครับ ก็เพื่อไม่ให้คนที่ฟังบางคนอาจจะไม่ใช่เทคนิคกังวลเกินไปก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากครับเอาแค่ว่า
อืม
เรามาแชร์วิธีการมันมีเทคโนโลยีพวกนี้อยู่ที่น่าจะช่วยหลายๆที่ได้
เดี๋ยว นี้ทำให้เห็นภาพมากขึ้นเป็นกราฟมีเส้นโยงไปโยงมาให้รู้ว่าอ๋อเส้นนี้มันดับหรือไม่ดับอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ดูว่าช้าไม่ช้าแล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยไหนผมเป็นคน security มานั่ง พอเราคุยเรื่องนี้ พอจะเห็นภาพเนี่ยเราพอจะรู้แล้วว่าถ้ามีเรื่องพวกนี้เราจะไปหาที่ไหน
ครับ
ที่อันหนึ่งที่ต้องตามมาก็คือเรื่อง security อย่างน้อยๆก็แชร์ไว้ครับเพื่อให้เดี๋ยวนี้ภัยคุกคามมันเยอะ
อืม
ก็แชร์ไว้ว่าไอ้ระบบพวกนี้ถ้ามันมีกิมมิคของความเป็น security สักหน่อยเช่นเว็บไม่ปลอดภัยมีรายการพวกนั้นมาอยู่ในอุปกรณ์เราหน่อยมันก็จะช่วยให้อย่างน้อยๆน้องๆที่ออฟฟิศคนที่ออฟฟิศเราเผลอไปคลิกลิงก์ไม่ดีมันจะได้ช่วย
ตัดได้อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ ซึ่งก็แชร์ไว้เป็น commercial เลยก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์เสมอไปเสียตังค์เนี่ยมันพร้อมใช้อยู่แล้ว
อืม
เสียตังค์จ่ายให้ใครๆก็ให้บริการแต่มันก็จะมีของฟรีเหมือนกันแล้วก็มีหน่วยงานของภาครัฐในปัจจุบันอย่างเช่นสกมช.นะครับเขาก็จะมีตั้งพวก
อืม
URL blacklist ให้เรา
อ๋อแค่ไปลิงก์กับตัวนั้นปุ๊บเราก็จะได้อันตัวนี้มาเลย
ใช่ เราก็จะได้ฐานของ URL blacklist ตรงนั้นมาแต่ว่า
โอ้สะดวกมาก
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นเราสกมชเป็นหน่วยงานของภาครัฐอยู่แล้วงั้นเราสามารถ request ไปตรงนี้ได้ครับก็เอามาประชาสัมพันธ์เพราะว่าผมเองทำงานอยู่ก็เลยมีโอกาสได้สัมผัสก็เลยเอามาแชร์เรื่องนี้ในภาคของทั่วๆไป
อืมครับ
ครับ
เรียกว่าปัญหา network จริงๆถ้ามีเวลาหาความรู้กับมันสักหน่อยเราสามารถจัดการเองได้ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
ราคาแพงไปเสมอไปหรอกถูกไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็แก้ปัญหาในเบื้องต้นในบางจังหวะ
โอเคเรียกว่าความรู้เรื่อง network จาก basic เลยนะจริงๆวันนี้เรียกว่า basic เลยนะเต็มเปี่ยมมากเลยครับต้องขอขอบคุณคุณบอลมากนะครับแต่ก่อนจากกันคุณบอลมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ครับ ขอฝากครับก็ไหนๆเราได้มาคุยกันเรื่องของ Network Security จริงๆแล้วสิ่งที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้มันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานทั่วๆไปแหละเราสามารถหาได้ในตลาดแล้วก็สิ่งที่ เป็น Key Point ของวันนี้ก็คือไอ้จุดหลายๆจุดเนี่ยถ้าเรามีจุดรวมทำให้เราเห็นภาพทุกอย่างในภาพเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้การแก้ปัญหา มันง่ายขึ้น โดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องพึ่งคนอื่นก็ได้เราอาจจะทำได้ด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ฝากไว้ก่อนจบก็คือเรื่อง security อย่างน้อยๆก็เรื่องเว็บไม่ปลอดภัยก็เดี๋ยวนี้ตกเป็นเหยื่อกันเยอะก็ทำให้มันเกิดขึ้นในระบบสักนิดหนึ่ง ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ดูแลกันสักหน่อยก่อนปัญหาจะบานปลายเนาะ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณคุณบอลที่สละเวลามาให้กับทางรายการในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่แม็กขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.